下一女孩，腼腆又惆怅，沉寂在等风雨。这一刻瞬间成永恒，不等天晴，他心里没有风雨，淅沥沥，滴滴答答，虫鸣和蛙声，弥补了他心绪。
ไร่ย่าแย้มของแท้ ไปทางนี้มีเซเว่น
ฮะ
ไม่รับโอน
ไม่รับโอน ไม่รับโอน เรามีเงินใช่ไหม
ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ย่าแย้ม เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันค่ะ ว่ามีที่ไหนกันบ้าง จุดแรกที่เราจะไปดูคือน้ำตกอยู่ด้านในค่ะ เดินเข้ามาเลย ได้ยินเสียงน้ำตกไหม น้ำตกอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าไว้บริการ มีเหมือนเป็นอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็ส้มตำ แล้วก็ร้านค้าเล็กๆ ไว้บริการ มีร้านค้าทั้งหมดมีอยู่3จุด เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกก่อน เข้าไปดูน้ำตกข้างในกันเลยค่ะ ตามมา ต้นมะพร้าวเยอะแยะเลย
จริงแม่น้ำนี่แรงมากเลยนะ
ค่ะ เหมือนมีน้ำตกส่วนตัวอยู่ บนภูเขาอะ
งั้นเดิน
น้ำน่าเล่นมากเลยแต่น้ำแรง มีแต่ป้ายให้ระวังมะพร้าวหล่นใส่หัว สงสัยจะมีบ่อย ว้าว
ลง
ตกสวยมากเลย ก็มาเล่นได้นะแต่ว่าระวังลื่น วิวสวยมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาวันธรรมดานะ เรามาวันศุกร์แต่คนยังเยอะอยู่เลยคนเยอะมาก สมกับวิวหลักล้านจริงๆจ่ายแค่หลักร้อย สวยบรรยากาศดี สวยมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในสวนมะพร้าวกันค่ะ แต่ป้ายให้ ระวังมะพร้าวหล่นแสดงว่ามีหล่นบ่อย มาก ห้ามกางเต็นท์ในเนินมะพร้าวฝ่าฝืนปรับ500แสดงว่าในลานนี่กางเต็นท์มาไม่ได้ ข้างในสวนมะพร้าวนะคะ มีลานกางเต็นท์เกาะเล็กเดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้น่าจะกลับกันแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นชุดกลับกันแล้ว อ๋อ กางเต็นท์ตรงนี้
นี่ก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะ
ห้องน้ำมี3ห้องค่ะ ที่นี่มีคาเฟ่เล็กๆไว้บริการด้วยนะคะ วิวคาเฟ่ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ร้านค้ามี3จุดไว้บริการนะคะ ด้านหน้าทางเข้าที่1ที่2แล้วตรงนี้เป็นจุดที่3ห้องน้ำก็มี3จุด ร้านค้าทั้ง3จุดจะมีร้านอาหารตามสั่งไว้บริการ แล้วก็ร้านขายของชำ แล้วก็ของใช้จำเป็นนิดๆหน่อยๆ
แต่พูดถึงลานก็กว้างเหมือนกันนะ
กว้างมาก อันนี้เรามาช่วงหน้าฝน
ก็เลยแฉะๆหน่อยนะ
ก็เลยจะแฉะหน่อย
初夏女孩，腼腆又惆怅，撑起伞挡风雨。这一刻瞬间成永恒，不等天晴，他心里没有风雨。淅沥沥，滴滴答答，虫鸣和蛙声，也不让他心虚。
淅沥沥，滴滴答答，钟鸣和我声移不了他心绪。
นี่ทำอะไรนะ
อันนี้ทำผัดฉ่ากบใส่สะตอ ที่สมุทรสาครเราไม่กิน เรามากินที่เขื่อนศรีนครินทร์ที่ไร่ย่าแย้ม
ที่นี่ก็มีส้มตำขายด้วยนะ โค้กเท่าไหร่เนี่ย
40
ไม่แพงหรอก
ไม่แพง
บรรยากาศดีมากเลย กี่องศาแล้วเนี่ย
อากาศเย็น
กี่องศาแล้ว
25 องศาเอง ไม่น่าละอากาศเย็นมากเลย บรรยากาศโดยรอบตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศเงียบสงบมาก ได้ยินแต่เสียงแมลง
เพื่อนมาดึกรอบดึก
เพราะว่าเพื่อนๆมารอบดึก มากางกว่าจะเสร็จ นี่จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่เสร็จเลย บรรยากาศเงียบสงบมาก
ระวังเตะเชือก
ระวังกับดักตัวเองนะ สวยค่ะบรรยากาศดี เงียบสงบ วันนี้ <laughs> เสร็จกันหรือยังจ๊ะ
เลิกดีกว่า
เลิกเลยเหรอ บ้านนู้นเป็นยังไงบ้างมาดูบ้านหลังใหม่ดีกว่า หลังนี้เห็นหลาย หลายหลายทริปละ <laughs> มาดูบ้านหลังใหม่ดีกว่า สวย
เมนูรอบเย็นวันนี้เราจะทำกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะ แล้วก็ชาบูกับหมูกระทะ วันนี้มีสมาชิกเยอะ ก็เลยต้องจัดเต็มซะเลย
บ่เห็นนี่ยังคือโอ้ยหันบึงเบิดเลย
มีเสือร้องไห้กับคอหมูย่างด้วยนะคะ เมนูสุดท้ายทำกุ้งอบวุ้นเส้น สูตรตามใจฉันไม่ซ้ำใครนะคะ
ใส่กุ้งจุกๆไปเลยนะ
เนี่ยตัวปั่นเลยเนี่ย ปั่นจริงๆเลย
นี่ขอซิมก่อนนะคะไม่ได้ซิม
อ๋อ เขา อุ้ยดูดิว่าแล้วว่ะ ก็ว่าอยู่อะไรมันมีไฟอยู่ดิ มันสาย creator แท้ๆเลย
เป็นไง น่ากินไหมล่ะ
ข้าวแล้วก็ถ่ายวิดีโอ
โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ให้ดังขนาด
บรรยากาศตอนบ่ายฝนตก บรรยากาศกำลังดี
Drizzle on the window, coffee in my hand. Morning starts so slowly in our sleepy land. Raindrops keep on dancing, rhythm soft and slow. Warmth inside this cafe where dreams come and go. Coffee on a rainy day, bringing light to cloudy gray. Sip away the blues and stay. Coffee on a rainy day, faces passing by me, strangers on their way. In my little corner, hope they find their day. Steam that curls and whispers, a comforting embrace. Lost in thoughts of wonder in this cozy space.
Moments that are fleeting in this gentle rain. Every drop a story, peace in mundane.
เราอยู่ที่ไร่ย่าแย้ม 3 วัน 2 คืนค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาท และค่าไฟเต็นท์ละ 50 บาทค่ะ
Faces pass.
ก่อนกลับแวะกินชาเขียว 10 โมงเช้าแล้ว บรรยากาศยังดีอยู่เลยค่ะ
เรามาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะมานะคะ ไม่มีการจองล็อกนะคะ ต้อง walk in เข้ามาอย่างเดียว ไม่มีการจองล็อกมาถึงก่อนเลือกก่อนค่ะ บรรยากาศดี แนะนำเลยค่ะ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะไปปักสมอกันที่ไหน บ๊ายบาย